สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทำลาบนะครับ จริงๆเราถ่ายไว้ นานละเพิ่งจะได้ตัดเนาะนี่ก็ไปตัดผักหน้าบ้านนะครับ เมื่อกี้ต้มหนังหมูไว้ก่อนนะครับสามสิบนาที แล้วก็นี้เป็นใบสะระแหน่แต่ผมรู้สึกมันเหมือนใบมิ้นท์เลยมันหอมกว่าสะระแหน่อีกอะ ไม่รู้เหมือนกันในนี้พ่อไปเอามาปลูก แล้วก็อันนี้หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วหนังมันนิ่มแล้วเนาะไม่เหนียวแล้วก็มาหั่นครับ ผมอยากกินลาบที่แบบใส่หนังหมูเยอะๆผมก็เลยทำเอง มันจะได้จุใจไปเลยครับ นี่พอหั่นเสร็จแล้วก็ใส่ กองไว้เนาะแล้วก็นี่เป็นเห็ดที่เราปลูกเองเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยสวยก็เลยไม่อยากขายก็เลยเอามากินเอง ใส่ผสมเข้าไปในลาบเลยครับ แล้วก็มะนาวผมชอบกินเปรี้ยวก็จะใส่มะนาวเยอะหน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะแล้วก็นี่เป็นหอมน่าจะเป็นหอมแขกหรือเปล่า น่าจะใช่ เออ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้เป็นใบ ผักชีฝรั่ง ที่ไปเก็บหน้าบ้านมานะครับ นี่ก็หั่นใส่เข้าไป แล้วก็นี่เป็นต้นต้นหอมเนาะต้นหอม อันนี้ผมไปซื้อมาไม่ได้ปลูก <laughs> นี่ แล้วก็อันนี้เด็ดสะระแหน่ลงไปนะครับ แล้วก็ตั้งไฟ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอาหมูลงไปรวน หมูสับนะครับ รวนไปเรื่อยๆพอรวนอพอมันเริ่มสุกใช่ไหมครับพอมันสุกแล้วเราก็จะใส่ อะไรนะ รอดูผมก็จำไม่ได้ <laughs> อ๋อใส่เห็ดนะ ใส่เห็ดลงไป อ่าหลังจากเรารวนเห็ดกับหมูสับเสร็จแล้วเราก็อันนี้เปลี่ยนภาชนะนะครับเพราะนี่ว่าเมื่อกี้ใส่อันเล็กไปหน่อย แล้วก็ <laughs> นึกว่ามันจะยุบลงไปไงแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระทะจะได้แบบคนง่ายๆขึ้น ทำเยอะเนาะแล้วก็อ่าเป็นใส่หนังหมูไปนะครับ ทำเยอะเพราะกินหลายวันแล้วก็มีหลายคนที่กินที่บ้านเนาะก็เลยทำเผื่อไว้ด้วย แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้ทั่วแล้วก็นี่ใส่ผงวิเศษนะครับ มันจะหมดแล้วผมก็เลยเทลงไปเลยแล้วก็นี่เป็นน้ำปลา จริงๆปรุงอ่ะก็ปรุงตามใจชอบแหละอันนี้เป็นพริกป่นที่เราซื้อพวกแบบเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนาะเพราะเราไม่ได้มีพริกป่นแต่ว่ามันมีหลายซองไงก็เลยเอามาเออเอามาใช้ ใส่ไปสองสองสามซอง ครับแล้วก็นี่เป็นข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ก็ซื้อเองไม่ได้คั่วเองเนาะแล้วก็นี่หอมแขกนะครับใส่ลงไป แล้วก็นี่มะนาว ใส่ไปเยอะมากเพราะว่าชอบแบบเปรี้ยวๆชอบกินของเปรี้ยวๆอย่างเช่นแบบส้มตำก็ชอบเปรี้ยวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน